ครับถูกต้อง <นะ S 2> ผมโครงการวันนี้นะครับกับโครงการพลังนิวเจนพักบ้านเกิดนะครับก็เป็นโครงการที่ทางทกศแล้วก็ช่องวันเนี่ยด้ร่วมกันนะครับผมแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่ารับสมัครคนคนที่เป็นเกษตรกรทั้งเกษตรกรอยู่แล้วหรือว่าคนที่มีความคิดเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยมาร่วมโครงการนี้กันนะครับผมก็ วันนี้ก็สมัครวันแรกครับผมถึงวันที่20กรกฎาคมนี้นะครับก็สมัครได้ตั้งแต่อายุ17ปีถึง45ปีนะครับก็จะมาทราิจาการรมร่วมกับศิลปินดารา,างช่องวันด้วยนะครับก็จะมีการถ่ายทอดทางช่องวันด้วยครับผมก็เป็นโครงการที่ให้ทุกคนได้มีโอกาสมาหาเข,ขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะครับผมในการที่จะขายเลี้ยงชีพตัวเได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะครับผม ในส่วนตัวกันนะคะมีครับผมก็มีส่วนร่วมคือจะมีพาร์ทหนึ่งที่ให้ศิลปินดาราช่องวันเนี่ยนะฮะได้เข้าไปคุกคีกับกับคนที่เข้าโครงการนะครับคนที่เข้ารอบต่างๆในแต่ในแต่ละวีคแล้วก็ได้ทำกิจกรรมทางการเกษตรร่วมกันแล้วก็ไปหาูรูมาแนะนําว่าเฮ้ยแนวคิดแต่ละ,กะเกษตรแต่ละการ,กรเกษตรเนี่ยมีแนวคิดอะไรที่เป็นไอเดียใหม่ๆในการที่จะมาถายนชีพเองได้ครับมันเกิดมากัใช่ครับก<อ>็ผม <ๆ S 1> ค่อนข้างจะอินกับโครงการนี้มากๆเพราะว่า ชีพโครงการ New วเจ Hack บ้านเกิดนะครับช่วงช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานี่ก็ผมก็ฮักบ้านเกิดมากๆกนะครับกลับบ้านตลอดเลยสุพรรณนะครับก็แบบไปเลี้ยงกระบองเพชรปลูกพืชต่ตางๆของตัวเองก็ก,ก็เข้าใจว่าเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนครับที่ขาดรายได้จากจากธิกิจการในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ทําให้ทุกคนได้เลี้ยงชีพตัวเองได้ในการที่จะมาหาชีพทางการเกษตรเนี่ยดูแลตัวเองครอบครัวได้ครับแต่ช่วงที่กลับไปก็มีเรื่องมีราว ใช่ครับองมีเรื่องมีราวนิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อยนะก็พอตัวอยู่ครับเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงรักสะดุดขนาดนั้นคะก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องระหว่างความเขาเรียกว่าอะไรอะมีปัญหากันระหว่างระหว่างถึงกับมาลีนะครับในการในการเขาเรียกว่าคบกันผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นปัญหาของทุกคนที่มีชีวิตคู่แหละอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันบ้างในบางครั้งที่เราที่เราคบกันอะไรเงี้ยฮะก็เป็น เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แล้วก็ทําให้อา่ามันมันเกิดปัญหาในในวงกว้างคนรอบข้างอะไรอย่างี้ด้วยครับก็ก็ได้รับอา่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลกระทบจากจากคนข้างนอกที่ที่เข้ามาหาเราหาครอบครัวเราเยอะเหมือนกันครับอืมคือจริงๆคือแค่ง,งอนกันหรือว่าอ่จริง,รงๆแล้วก็ยอมรับว่าเราเราก็มีมีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วก็ แล้วก็ตกลงกันว่าเออจะตอนแรกจะมีการแบบถอยคุณละก้าวนะครับจากจากปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยด้วยเราสองคนนี่แหละที่ททไม่เข้าใจใน,ในกันและกันแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยแบบคออุยกันว่าเดี๋ยวเราจะอาลอง,ล,อง,ล,องลดสถานะลงนะอะไรเงี้ยฮะแตบบ่ว่าพอพอมันเกิดฟิชแบกจากการที่น้องลบลูกในไออะไรเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้คนแบบว่าไปตีความว่าแบบว่าเลิกกันแล้วแล้วก็ ใส่แบบเยอะมากครับมีมีข้อความที่แบบคอมเมนต์รุนแรงมามากๆๆถึงตัวผมแล้วก็มาถึงครอบครัวผมอะไรเงี้ยว่าฝั่งครอบครัวผู้ชายหรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาของผมกับมาเลย์สองคนนะฮะที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของผมเนี่ยไม่เคยแบบไม่ต้อนรับเขาเลยนะฮะสังเกตได้ว่าไปเที่ยวสุพรรณบ่อยๆแล้วกออ็อีกบ้านหนึ่งก็แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเนื่องจากบ้านเราสองคนเนี่ยมีปัญหากันจริงๆ <c oughs> ครับก็เลย <c oughs> ก็เลยมีปัญหานี้เกิดขึ้น นะฮะแล้วก็แล้วก็วกพอเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันได้มีโอกาสมาคุยกันคือเราไม่ได้ขาดกันติดต่อกันนะฮะ<ม>แต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าเออเราเราเราลองปรับกันไหมเราลองคุยกันไหมคือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยเป็นช่วงที่เราเราตัดสินใจก่อนเราพยายามแก้ก็แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเนื่องจากบ้านเราสองคนเนี่ยมีปัญหากันจริงๆครับก็เลยก็เลยมีปัญหานี้เกิดขึ้น แล้วก็แล้วก็พอเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันได้มีโอกาสมาคุยกันคือเราไม่ได้ขายกันติดต่อกันนะฮะแต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าเออเราเราเราลองปรับกันไหมเราลองคุยกันไหมคือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยเป็นช่วงที่เราเราตัดสินใจก่อนเราพยายามแก้ปัญหาก่อนพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราก่อนว่าให้มันให้มันให้มันลงตัวที่สุดคือเราไม่อยากออกมาพูดอะไรเร็วๆเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าถ้าเราพูดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ มันใช่คําตอบที่เราต้องการหรือยังอะไรนะคร<ม>ก็เลยก็เลยลองแก้ปัญหาดูเองก่อนให้มันให้มันจบก่อน,นครับแล้วก็พอเราแก้ปัญหาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยองบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ยอมรับว่ามันมันถอยคนละก้าจริงๆแต่ว่าวันเนี้ยเราก็พยายามที่จะแบบอ่ะลอ,ลองทําลองสู้กันใหม่ลองลองเริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยครับอ <c oughs> ขอย้อนถามกลับไปตอนนั้นคือมันมีข่าวหรือว่าเรามีคนอื่นไม่มีนะครับคืออ่ โอเคภาพผมอ่ะในในที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบดูเป็นผู้ชายที่แบบนั่นแหละอย่างที่คนมองแหละอย่างที่พี่พี่พูดว่อยางนี้แหละอาจจะเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่ากับคนนี้นะฮะกับน้องมาลีเนี่ยผมผมไม่เคยคิดมีคนอื่นเลยไม่เคยคิดนอกใจเขาเลยนะครับนี่จะเป็นปัญหาเดียวที่จะไม่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่เราพบกันผมผมตั้งใจเอาไว้มากๆกนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของการที่ผมมีคนอื่นเลยแน่นอนนี่อย่างพอกันไม่ได้ออกมาตอบ หลาคนก็เลยไปถล่มเราถล่มครอบครัวเราตอนนั้นเรารู้สึกยังไรมากเพราะพี่สาวเราออกมาปกป้องครอบครัวผมก็รู้สึกดาวนิดหน่อยครับคือยอมรับเลยว่าคือจริงผมอาจจะเจอเรื่องนี้มาเยอะนะกับการที่แบบเลิกกับใครก็จะมีคนถล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าทางนี้อาข้างจะหนักหนักมากๆนะฮะแล้วไม่ใช่มาแค่ผมคนเดียวคือถ้าผมคนเดียวยังโอเคแต่ว่าผมมันมันลาไปถึงครอบครัวของผมที่แบบเขาเขาไม่ได้พร้อมไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นที่จะแบบมา มารับเรื่องอะไรพวกนี้ได้บางคนแบบต่อว่าไปถึงแม่ผม <Okay. S 1> แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งของผมอะไรเงี้ยก็อยากให้จริงๆแล้วเนี่ยคืออยากจะชี้แจงว่าครอบครัวของผมนะฮะรักทุกคนที่ผมรักอยู่แล้ว <Okay. S 1> ไม่มีการต่อต้านหรือว่ามีการแบบไม่ต้อนรับอะไรทั้งสิ้นนะครับมัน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 คือปัญหาของผมกับมารีเท่านั้นจริงๆนะฮะแล้วก็อย่างที่สาวผมเนี่ยท,ที่ที่เขาโพสต์ออกไปเนี่ยผมก็ต้องต้องขอโทษทางการคนอื่นด้วยคือที่ ที่เขาม,มีการตีความที่ผิดไปนะคือตคือจะบอกว่าคนนอกรู้เนี่ยที่เขาหมายถึงนี่คือแบบคนที่เขาไม่เคยรู้จักผมจริงๆแล้วก,แวก็แล้วก็เอาแต่ว่าแต่ว่าผมเอาแตา่ด่าผมมาถึงครอบครัวอะไรเงี้ยคือเขาไปถึงแค่แค่พวกนั้นแต่ว่า,าคนที่เป็นคนที่รักผมติดตามผลง,งานผมที่ไม่ใช่แฟนคลับเนี่ยเขาก็ยังต้อนรับผมก็ยังต้อนรับแล้วก็แล้วก็ผมขอบคุณมากๆที่กำลังใจผมเสมอต,ตอนนั้นอตอนนั้นคุยกันในครอบครัวยังไงคะก็ นั่งนั่งคุยกันเลยครับว่าจะเอาไงต่อไปดีอะไรเงี้ยก็คือผมเคยคิดไปแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเราเราเราไม่ได้ไปต่อด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีเหตุการณ์นี่แหละเกิดขึ้นเรื่องของกระแสต่างๆที่จะมาเข้ามาหาเราแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับให้ได้ครับเพราะว่ามันมันคือชีวิตของเราเราจะต้องยอมรับกับคนข้างนอกท,ที่ที่ไม่ได้เข้าใจเราจริงแล้วก็ต้องทนให้ได้นะครับว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยก็ก็ให้กำลังใจซึ่งแลกันครับซึ่งผมเนี่ย ผมโอเคเพราะว่าผมผ่านเหตุการณ์นี้มาเยอะแต่ว่าครอบครัวผมบางทีแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นแล้วแล้วพอมันมันเข้ามาเยอะๆปุ๊บเนี่ยคือแม่ผมก็เครียดแม่พ่อผมก็เครียดอะไรเงี้ยก็ก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดจะว่าอะไรก็คือว่ามาที่ผมคนเดียวไม่อยากให้ลามไปถึงครอบครัวผมเห็นว่าตอนนั้นคือกลายน้อยมากที่เห็นคุณแม่แบบเศร้าใช่ครับผมก็ยอมรับว่าก็ก็มีน้อยมากๆไปพักหนึ่งนะครับท,ที่ที่เห็นแบบครอบครัวผมแบบแอบเศร้าแอบบ ไม่สบายใจคือกลับไปบ้านก็แบบไม่ค่อยคุยกันนะฮะคือทุกคนก็จะแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยก็ก็ผมก็พยายามบอกเขาแหละว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแม่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราก็รู้ว่าเราเราทำอะไรอยู่เราเป็นยังไงคนที่รู้จักเราจริงๆรู้ว่าเราเป็นยังไงก็พอแล้วแต่ว่าวนตัวแล้วคือเราจะโดนอะไรเราไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเราแค่เป็นห่วงคนรอบข้างเราที่โดนไปด้วยเราเป็นอะไรไหมคือก็ก็หยอกก็เป็นนะฮะก็เภาพจิใจตอนนั้นเป็นยังไงเธอภาพจิใจตอนนั้นเป็นยังไงยอมรับว่าก็ก็มีดาวบ้าง เพราะว่าคือผมอ่านเยอะมากคือผมอ่านเยอะมากนะครับแต่ว่า,าหลังๆพยายามแบบพยายามเลือกที่จะแบบส,สำหรับแมเศษข้อความที่ที่เขาเตือนเราเขาเขาติเราในมุมที่แบบเออเราเราผิดจริงๆเราไม่ดีจริงๆอันนี้พยายามกันกองอันไหนที่มันที่มันเกินความเกินความพอดีเราเราก็พยายามตัดทิ้งออกไปนะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะหนักไปที่ครอบครัวคือเป็นห่วงครอบครัวมากกว่าทั้งทั้งครอบครัวจริงๆแล้วก็ครอบครัวแม่บุญธรรมของผมด้วยอะไรเงี้ยที่ที่เขามันจะเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยครับตอนนั้นคนบอกว่ามันมีเรื่องของว่ามีเพลงปล่อยออกมาคนบอกว่าแบบเลิกกันเพราะโปรโมทเพลงไม่ใช่ครับมันเป็นคือเพลงเนี่ย <c oughs> เพลงเพลงมาลีที่ปล่อยออกมาตอนนั้นนะครับคือเราทรํากันมานานแล้วเราทําทำตอนที่ยังยังแบบดีกันอยู่เลย,เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งเพลงขึ้นมาในในรายการของรายการโต๊ะแชร์ของน้องชายน้องต้ามน้องโดมที่ทําด้วยกันนะครับ แต่ว่าไอ้จังหวะที่ปล่อยเนี่ยเป็นจังหวะที่มันจังหวะฟลุกพอดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดีก็เลยคนก็เลยไปตีความว่าเฮ้ยปล่อยเพลงเพื่อโปรโมทโปรโมทเพลงหรือเปล่านะครับมีกระแสโปรโมทเพลงหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับยังจุดที่ทําให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งจุดที่ทําให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าคือเราเรามานั่งคุยกันก่อนเรามานั่งแกกปัญหากันว่าเฮ้ยอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีของเราอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละคนเราเราจะปรับให้กันได้มมมััั้้เรรราจะะลอองงสูกกนีคคบผ ก็ตกลงกันบ้างเราก็ลองสู้อีกครั้งหนึ่งก็เลยก็เลยกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เต็มร้อยวันล้วครับเอ่อดีกว่าเดิมไหมก็ดีกว่าเดิมครับดีกว่าเดิมแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ว่าก็พยายามทําทาปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะครับไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบดีมากขนาดไหนแต่ว่าเราพยายามแบบปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่เราไม่ดีในสิ่งที่เรา พยายามแบบทำให้มันดีขึ้นก็เต็มที่กับมันอะไร้ยแล้วก็ถ้าวันหนึ่งแล้วมันจะไม่ใช่เราก็ก็ต้องยอมรับมันกลัวไหมคะว่าว่าวันหนึ่งถ้าเกิดต้องมีปัญหากันอีกครั้งสังคมจะต้องจับตามองอีกกลัวไหมตอนนี้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วครับนะผมเชื่อว่านี่เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราเจอกันมาแล้วก็ผมก็พยายามบอกว่าคือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันไม่ใช่ก็ไม่ได้อยากให้แบบโซเชียลอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คงแบบ ตัดสินใจด้วยกันแค่นั้นสองคนอย่างเงี้ยครับเพราะมันมันส่งผลล้ายไปถึงคนอื่นเยอะครับอย่าบอกอะไรกับคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจในความรักของเราแล้วจงตีก็ผมผมเข้าใจเพราะว่าว่าคือคนหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจความรักในระหว่างเราสองคนหรือว่าเข้าใจในการกระทําของเราหรือว่าของผมนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมว่าคือหลายคนทุกคนเนี่ยไม่ได้รู้จักผมเสมอไปแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนแบบ ลองลองลองเข้าใจในในสิ่งที่มันเกิดของของคนผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่แบบมีความรู้สึกนะครับมีความเสียใจเป็นมีความแบบน้อยใจเป็นอะไรเนี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบจะพีมอะไราหรืออะไรก็ก็ไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะคือตอนนี้มันมันมันมีกระแสที่แบบเวลาพีมอะไราออกไปแล้วมันได้รับผลกระทบจากคนที่ได้รับกระแสนี่มันเยอะนะครับบางทีมันมันคนบางคนเขาไม่แข็งแรงพออย่างครอบครัวผมอะไรเงี้ยก็ก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ยังยังคิดมากอยู่ฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้แบบออคิด นิดนึงก่อนที่จะพิมพ์ถึงใครหรือว่าจะว่าใครอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันก็มีผลกับเขาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคกำลังใจมากกว่าครับ,รบที่ที่ที่ทยังคงเข้าใจผมเข้าใจน้องอยู่นะครับแล้วก็อยากให้แบบทุกคนแบบสนับสนุนผลง,ผงานต่อไปเรื่อยๆอะไรเงรรี้ย <c oughs> ก็ก็ผมตอนนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่องครับทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานางต่างๆครับอันนี้ยังเรียกแฟนเนาะก็เหมือนเรื่องครับเรียกกัน